คุณผู้ชมครับ มือหนึ่งแห่งประเทศไทยครับ เรื่องการกู้ระเบิดต้องเขาคนนี้ครับ นี่ ชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับ ดูสภาพซะก่อนมั่นใจได้ว่าเป็นมือกู้ระเบิดอันดับหนึ่ง
อาจารย์เป็นมือหนึ่งแห่งประเทศไทย
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
มีอะไรอ่ะ
อันนี้เชี่ยวชาญกู้ระเบิดเหรอครับ
ค่ะ ต้องบอกได้เลยว่าเป็นมือหนึ่งของประเทศไทยเลยนะคะ ก็มีอาจารย์เนี่ยเขาเป็นศาสตราจารย์แล้วด้วย คือดีพี่เขาโดนวางระเบิดมาค่ะ
มือหนึ่งเหรอ
ค่ะ
มือหนึ่ง
มือหนึ่งจริงๆด้วย
นี่
มือสองเลย
มาข้างล่างมาข้างล่างเลย
ระเบิดถูกวางไว้ที่เบาะครับลุกเมื่อไหร่เป็นบึ้ม
มาข้างล่างเลยเอาลงมา
ต้องมีการขนย้ายมากู้กันข้างล่าง
ลงแล้ว
<laughs> ดูจากลักษณะการเดินของอาจารย์แล้วไม่น่ารอดนะครับผมว่า
อันนี้นี่ อันนี้
แม่แกพลิ้วจริงๆครับอาจารย์ของเรา
จะไปไหนเนาะ
แล้วจะผลักทำไมแล้ว
มาดิ
ครับ ครับผม เฮ้ย
ช่วงนี้เป็นช่วงโชว์ลีลาของอาจารย์ครับ
โอ้ย
แม่แกไม่ห่วงชีวิตเลยเห็นไหมครับ แกห่วงงานกู้ระเบิดของแกจริงๆ
สัตยานเห็นหมอบมาก่อนเลย
อาจารย์ไม่ธรรมดา
อาจารย์ครับลุกขึ้นครับอาจารย์ อาจารย์ลุกขึ้นนะครับอาจารย์
อาจารย์หนูช่วยอะไรไหมคะอาจารย์
จำเมื่อยเดี๋ยว
อาจารย์ลุกขึ้นนะครับไป
อาจารย์อยากเล่น
กู้เลย
ช่วยหน่อยอาจารย์
เดี๋ยวผมดูระเบิดกันนะครับ
ไปฝั่งนู้นอาจารย์ อาจารย์ฝั่งนี้ไหม
โอ้ย เดี๋ยวดูกันแหละ โอ้
นี่ครีมปากตุ๊กแก
ตรงมาเชียว
เดี๋ยว
นั่นคุณโหน่งแกระแวงครับ เพนก่อนเลย
นั่งก่อน
ตุงมาเลย
ไม่มีอะไร ไม่มี
เป๋าตุงเลย
มานี่มาแล้วเดี๋ยวระเบิดมานั่งกันนี่
รู้
ไม่มีเอ้ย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 กลับมานั่งนี่
พอเรียกหน่วยชาร์จปั๊บแม่ทำงานเร็วฉับไวจริงๆครับชุดดำของเรา
ไวจริงๆ
นงดื้อ
นั่งเลยนั่งเลย นั่งเลย
โอ้ยมันพูดด้วยล็อกไว้เฉยๆ
อาจารย์เอาอะไรอีกไหมอาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์เคลียร์ตัวเองก่อนลูก นี่ถ้ามีอะไรนะอาจารย์อ่ะไปไหนไม่รอดเลยเนี่ย
อาจารย์เริ่มระแวงเหมือนกันครับ
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
โอ้เดี๋ยว อะไรเนี่ยโอ้ยอย่างนี้ได้จับอีกเหรอเนี่ย
นั่งนั่ง
อาจารย์เอาอะไรแม่อาจารย์
นั่งนี่นะ
อาจารย์เอาอะไรแม่อาจารย์
ฮะ
เอ้ยจะจุดไฟเอ้ยจะบ้า เอ้ยไปลองจุดไกลๆเอ้ยจับเอ้ยอะไรวะเอ้ย
พอทำท่าว่าจะจุดทีมงานข้างหลังฉากครับจุดประทัดทันทีตอนนี้คุณโหน่งนึกว่าจุดอยู่ใต้กางเกงแกครับกลัวร้องลั่นไปเลยแต่ไม่เท่าไหร่ครับดูอาจารย์เท่งซะก่อนแม่ speed 4x100ของแกนี่สุดยอดจริงๆครับ แม่แล้วดูทีมงานสิครับสะใจมากกับการแกล้งคุณโหน่งสำเร็จครั้งนี้
นี่จุดจริงเลยเนี่ย
ต้องดูอาจารย์พลิ้วของเราครับ เห็นว่าปลอดภัยแล้วกลับบ้านดีกว่า
ไม่มีแล้ว
นี่มั่นใจไม่กลับทางเดิมด้วยครับ ว้ายโดนตับนี้เข้าไปเป็นไงอาจารย์เท่งกินประทัดอิ่มไหมล่ะคืนนี้
ฉันเข้าไปตรงนั้น
แม่กำลังยิ้มกิน